เปิดคำพูดเบนซ์ เรซซิ่งหลังถูกปล่อยตัวเผยสาเหตุน้องเรซซิ่งไม่ได้มารับค่ะ จากกรณีที่แม่เบนซ์ เรซซิ่งนั้นได้ประสานแพทณปภาน้องเรซซิ่งเพื่อมารับตัวเบนซ์ เรซซิ่งหน้าเรือนจำคลองเปรม หลังจากศาลได้ยกฟ้องคดีสมคบคิดค้ายาเสพติด แต่ติดคดีฟอกเงินครบ 3 ปี 4 เดือน โดยคุณแม่ของเบนซ์นั้นยังตื้นตันใจพูดไม่ออกเมื่อได้ยินคำพิพากษา ลูกชายหลังต่อสู้มาอย่างยาวนานกว่า 6 ปีก็ต้องบอกค่ะว่า สิ้นสุดการรอคอยของตระกูลวรโรจน์เจริญเดช ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดกับภาพแรกของเบนซ์ เรซซิ่งหลังถูกปล่อยตัวกัน ก่อนเผยสาเหตุน้องเรซซิ่งไม่ได้มารับ โดยเบนซ์ เรซซิ่งนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่สดใส ก่อนกล่าวกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆ และยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติด อีกทั้งหลายคนนั้นจับตามองคือลูกชายน้องเรซซิ่งไม่ได้มารับที่เรือนจำ โดยเบนซ์ เรซซิ่งกล่าวว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ไม่อยากให้ลูกชายนั้นมีความทรงจำที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ